สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับเด่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เด่นก็จะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวไปถ่ายรูปนะคะ กับน้องบลายนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะพาน้องบลายนะคะไปเที่ยวในกทมนะคะพอหลาย ๆ ที่นี่ก็เปิดแล้วนะคะ ก็วันนี้อุปสรรคจะเป็นยังไงจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ ก็ตามเราไปดูแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนค่ะนี่เลย น้องฟุกนะคะเป็นน้องของเด่นเองนะคะ น้องเนี่ยชื่อไม่ใช่เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญด้านการเดินทาง
ใช่น้องจะมาเป็นไกด์ให้เราพาเราไปที่ Secret Secret ในกทม อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ไหนคะน้องฟุก
ตลาดน้อย
ที่
เจริญกรุง
นี่มีอะไร
ที่นี่มีงานอาร์ตต่างๆใดๆเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ เราก็เลยจะมาถ่ายรูปที่นี่กันนะคะ เพราะว่ามันมี location ที่สวยมากนะคะทุกคน เพราะว่านางบกนางแบบหลาย ๆ คนเนี่ยก็ชอบมาถ่ายงานมาถ่ายรูปที่นี่กันเนาะ
อ่ะฮะ ใช่
เราก็เลยแบบเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปที่นี่กันนะคะ
ใช่เราก็จะพานางแบบตัวน้อยของเรามา
ใช่ ไปดูเลยจ้า
อุ้ย
ทุกคน เราลืมใส่เสื้อผ้าให้น้อง
ไหนน้องโปเหรอ
น้องโปอย่าดูหนูอย่าดูหนู อย่าดู อย่าแซวผมหน้าม้าหนูเหรอ
อืม
อย่าแซวผมหน้าม้าหนูจริงๆด้วย อย่าน้องโป๊อยู่
น้องจินตลา
ใจเย็นน้องชื่อมารุโตะจ้า เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดให้น้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปน้องตรงโน้น
ว้าว อยู่ในช่วงการจัดแจงนะทุกคน
ใช่ค่ะ
เป็นการจัดแจงท่าให้น้อง
นี่ไง
เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องใช้ไม้นั่งได้เลย
ใช่เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ น้องแบบ
น้องมีแบบ potential
มีคนใช่น้องเหมาะกับการเป็นเฟส
ใช่น้องเหมาะกับการเป็น The Face งง
ชีวิตเราต้องทุ่มเทขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เพื่อบาย ขอดูหน่อยไหนดูสิ เอ้ยน้องมีดูมีชีวิตชีวาเธอ
ใช่
ดูสิ เออ แล้วก็ดูอีแม่มันก็ลงทุนขนาดนี้เนาะงงมาก
ต่อไปนะคะเราก็จะพาทุกคนไปที่ที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ ทุกคนเดินเข้ามาสักแป๊บหนึ่งอ่ะก็จะมีซอยเห็นไหมแล้วก็เดินตรงไปเราก็จะไปเจอกับ รถโบราณ
อุ้ยชน
น่ารักน่ารัก ที่มาตรงนี้นะคะก็ต้องมาที่นี่เลยนี่
อ่า
รถคันนี้
มันมีตำนานยังไงเล่าสิ
นางแบบชอบมาถ่ายรูป
จริงเหรอ
เราก็เลยต้องแบบมาถ่ายตรงรถตรงนี้นะ
อ่าได้ อ่ะฮะ
เดี๋ยวเอาน้องออกมาก่อน
อ่ะจัดแจงอีกแล้ว
ไม่แล้วขอวางก่อน อุปกรณ์เราเยอะทุกคน
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวจัดแจงเสร็จเลยยังไงเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง นางเริ่มจัดแจงแล้ว
เห็นไหมว่าตั้งง่ายมากเลยนะคะ
ใช่ไม้ค้ำสามารถสั่งได้ทุกคน จึ้งมากร้านเนี้ยเขาเป๊ะอยู่แล้ว
ทุกคนอยากจะบอกนะคะว่า ตอนนี้เนี่ย ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย หลายๆคนอ่ะเขาก็มาถ่ายรูปนะ
มาถ่ายรูป คนเยอะมาก
คนเยอะมากเนาะ
ใช่
ที่นี่มันเป็น feel แบบงาน art งานศิลป์
งานอาร์ตงานศิลป์ใดๆ
ต้องมาไหม
จริงใครรักใครชอบงานอาร์ตก็ควรมาหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
ใช่
ว่าที่นี่แบบมันปัง
แต่ตรงนี้ยังปิดอยู่เลย
ตัวนี้ยังปิดอยู่นะทุกคน
แต่เราไปดูที่อื่นกันต่อนะคะ
โอเคเนาะ หล่อนเกิดอะไรขึ้น
ไม่น้องพ่อตาแสบตา
ไหนเล่าสิ เหงื่อหรือเปล่าเหงื่อเข้าตาหรือเปล่า อากาศแอบร้อนนะทุกคนวันนี้
อยากให้ซูมหน้าใกล้ๆ
อาซูม โอเค number one
เห็นเหงื่อไหม
เห็นเลยหนึ่งแมท
นี่แหละเราคือความทุ่มเท
เพื่อลูกอะเนาะ
โอ้ยแสบตา
อันพระคุณแม่ทับคณา แม่มันทุ่มเทขนาดเนี้ยมันจะรับรู้ไหม ลูกเธออะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยแสบตาเวอร์ อ่ะ
แสบไม่ไหว เปลี่ยนนางแบบแล้ว
เป็นนางแบบเราจะให้น้องแบบดูแบบ
คุณผมยาว
คนผมยาว
<laughs> แม่สีตางเหรอ
อุ๊ยคุณผมยาวเหรอ
คุณผมยาวเหรอ
ว่าไป
<laughs> ว่าไปแม่
แต่ว่าไปแม่สีตางเขาก็เป็นคนที่แบบ
เก๋นะ เขาจึ้งนะตอนเนี้ย
เขาดูอะไรเขาก็แบบ เขาดูดวงเขาแม่นอะ
เขาบอกหวยแม่นมากเธอ
จริงเหรอ
จริง
แม่น้ำหนึ่งกับแม่สีตาง
แม่สีตางเท่านั้น จัดแจงอีกแล้ว โบเก้นะทุกคนใช้ดอกไม้เป็นโบเก้ location ก็คือปังมีแมวที่อยากจะร่วมเฟรม อีกแล้ว งง
ไปไหนก็มีแต่แมว
<laughs> เธอ
ตอนนี้จากท่าจัดทางนะคะเราอยากให้น้องแบบดูเป็น feel ประมาณว่า
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วก็แบบ
ส่องกล้องอยู่อย่างนี้เหรอ
ใช่ เห็นกล้องแบบตาเดียวอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบ
แกแขนน้องไม่ถึงหรือเปล่า
ถึง
โอเค ให้น้องถ่ายแมวไหม <laughs> แมวดูสนใจน้องนะ
แม่ดูสนใจเวอร์ เราต้องแบบเปลี่ยนตาหน่อย นี่ ให้น้องแบบ นี่ไง
ได้จึง
น่ารักไหมคะ
เสาตากล้องเนาะ
สาวตากล้อง เขาก็จะได้มีแบบ นิ้ว
จัดแจงอีกแล้ว
ก็
เปลี่ยน location
เป็น location นี่คิดว่าน่าจะเป็น location สุดท้ายแล้วนะคะ
ใช
ก็ไป่ดูที่นู่นเลย
ว้าว
ก็เป็นเหมือนแบบศาลเจ้า
ศาลเจ้า
น้องก็จะเป็นแบบคือแบบมา
สาวจีนมาแบบ
สาวจีนกงกงฉี
เออ
ร้อยวันพันปีไม่เคยที่จะมาสักครั้ง
<laughs> เป็นสาวชาวจีนกี่เผาต้องมา
กี่เพ้านั่นคือ
ความรักใช่ไหม
ความลับใช่ไหม
มันร้องว่าไงนะ
กี่เพ้า
กี่เผานั่นคือความลับใช่ไหมหรอ
ใช่ไม่ใช่ความรักนะ
หรอ
ความลับความลับ
ไปดูตอนถ่ายเนาะ อันนี้จัดแจงก่อน ขออนุญาตไปจัดแจงก่อนสักแป๊บ ความปังของน้อง location ข้างหลังก็คือเป็นศาลเจ้า เป็นกี่เผาเป็นอะไรใดๆใส่กี่เผา ก็จึงอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูน้องใกล้ๆแบบ complete look ว่าน้องจึงแค่ไหนนี่เห็นไหมแสกกลางใดตรง รวบตึงห่างม้าอย่างนี้หรอ
เออใช่
น้องแสกกลางรวบหางม้า ใส่กี่เผาแบบจึง
ทุกคนตอนนี้เด่นกับ น้องฟุกนะคะแล้วก็นางแบบตัวน้อยนะคะน้องมารุโกะกับน้องยูอิเนี่ยก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนเนาะเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วนะคะเราก็กระเทยก็จะตุยแล้ว
รับรา ใช่ ก็ คือก็จะตุยแล้ว
ก็ยังไงก็
ฝนก็จะมาแล้ว
ใช่ใครที่ อยากหาที่ถ่ายรูปสวยๆในกรุงเทพเนี่ยเด็กก็แนะนำว่าตลาดน้อยก็เป็นอีกที่หนึ่ง
ใช
ที่แบบ
่
เราควรจะมานะคะ แล้วก็ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ
อือหือ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe เพจเอ้ยแฟนเพจแล้วก็
แฟนเพจแล้วก็ YouTube
YouTube นะคะ ให้ครบ 10,000 sub นะคะ เดี๋ยวเด่นจะมาแจกตุ๊กตาบลาย
ว้ายฉันเล่นด้วยได้ไหม
ได้
ได้ด้วยเหรอ คนเขาจะไม่ว่าฉันเหรอ
ได้ ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าเพราะยังไงเราสุ่มแจกอยู่แล้วนะคะ
โอเค
ก็ยังไงเนี่ยก็
กูไม่ได้แล้วหนึ่ง
<laughs> เพราะดวงไม่มีใช่ไหม
<laughs> สายไม่มีดวงกับการสุ่ม
อ่ะ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามเด่นด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย เอาน้องมาสิ
ไป